สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 2 ในบทที่ 14 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็ได้ออกมาจากเมืองแล้วนะครับเพื่อจะไปฝึกวิชากับเย่าเหลานะครับ
赤风中的光点燃了梦魇，
แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
一路赤焰为谁指点着一路难灭？愿蓝天的风纵横了尘缘。
บทที่ 14 สำนักม่านเมฆา สำนักม่านเมฆาค่ายสำนักที่ทรงอิทธิพลระดับต้นๆของจักรวรรดิเจียหมาตั้งอยู่บนเทือกเขาที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากนครหลวงของจักรวรรดิเพียง10 กว่ากิโลเมตรเนื่องเพราะชื่อสำนักม่านเมฆาเทือกเขาแห่งนี้จึงถูกขนานนามว่าเทือกเขาม่านเมฆา เทือกเขาม่านเมฆามีลักษณะชัยภูมิสูงชันสามด้านเป็นแผ่นผามีเพียงถนนสายเดียวที่ขึ้นสู่ยอดเขาจึงถูกจัดให้เป็นสถานที่อันตรายและพิทักษ์ง่ายโจมตียากนำซ้ำโดยรอบของภูเขาล้วนมีสิทธิ์ของสำนักม่านเมฆาตระเวนตรวจตาอย่างเข้มงวดเทือกเขาทั้งแถบจึงเปรียบเสมือนป้อมยุทธศาสตร์ขนาดเล็กป้อมหนึ่งโดยปริยาย ตำแหน่งที่ห่างจากเชิงเขาม่านเมฆาเพียง2 กิโลเมตรมีฐานทัพของกองกำลังทหารม้า 50,000 ของจักรวรรดิปักหลักอยู่แม้ในนามคือ ปกปักรักษาพระนครแต่ผู้ใดล้วนสามารถมองออกนี่คือการป้องกันพยัคฆ์ดุซึ่งอยู่ติดกับนครหลวงตัวนี้ของผู้ปกครองจักรวรรดิ เหนือยอดเขาด้านหลังสำนักม่านเมฆาไอหมอกล่องลอยประหนึ่งทิพย์วิมาน เหนือหินศิลาสีดำที่ดูเด่นก้อนหนึ่งตรงขอบผาสตรีในชุดกระโปรงสีขาวนวลกำลังทำท่าประสานมือหลับตาฝึกญาณการหายใจเข้าและออกของนางก่อเกิดเป็นวงโคจรอันสวยงามห่วงบรรจบของทุกรอบโคจรนั้นในอากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานอันเข้มข้นล้วนแผ่ซ่านปราณยุทธสีเขียวจางๆออกมาเป็นละลอกกระแสปราณหมุนวนรอบตัวสตรีจากนั้นถูกดูดซับเข้าสู่ในกายอย่างต่อเนื่องดำเนินการหล่อหลอมดูดซึม เมื่อกระแสปราณสีเขียวละลอกสุดท้ายถูกสตรีดูดซึมเข้าสู่กายานางค่อยๆเปิดเปลือกตาทั้งสองจุดแสงสีเขียวอ่อนวาบขึ้นในดวงตาเรือนผมเหนือบ่าห่วงพริบตานั้นผิวสวัยขึ้นเองโดยปราศจากแรงลม ศิษย์พี่หน้าหลันท่านผู้เฒ่าหน้าหลันสู้มาที่สำนักม่านเมฆาแล้วบอกว่าให้ท่านไปพบเขา แลเห็นสตรีออกจากสภาวะฝึกยานหญิงรับใช้ที่รออยู่แถวนั้นนานแล้วรีบรายงานอย่างนอบน้อม ท่านพ่อเหรอเขามาทำอะไร สดับวาจาสตรีมุ่นคิ้วงามสายหน้าฉงนใจผุดลุกขึ้นอย่างสวยสง่าสายตาเฉยเงยกวาดมองใต้ผาลึกมือเรียวสวยรูปกระโปรงสีขาวนวลเบาๆพลันหมุนตัวพระจากบริเวณซึ่งเป็นสถานที่ฝึกยานของนางโดยเฉพาะ กลางโถงใหญ่ที่กว้างขวางสว่างไสวชายกลางคนสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อยกำลังยกถ้วยชามืออีกข้างเคาะโต๊ะตลอดเวลาอย่างงุ่นง่านหน้ารันสู้ในยามนี้หงุดหงิดเหลือทนเพราะเขาแทบจะถูกหน้ารันเจียบิดาของเขาใช้ท่อนไม้ไล่ตะเพิดขึ้นมาที่สำนักม่านเมคา เขาคิดไม่ถึงเขานำทัพไปตั้งฐานที่ภาคตะวันตกของจักรวรรดิเพียง1 ปีบุตรสตรีของเขานั้นขวัญกล้าเทียมฟ้าคนนี้ถึงกับกล้าแอบไปยกเลิกสัญญามั่น ที่ท่านผู้เฒ่าตกลงไว้ในปีนั้นในตระกูลผู้ใดไม่ทราบหน้าหรันเจียรักหน้าตาเป็นชีวิตจิตใจและการกระทำนี้ของหน้าหรันเหยียนหลานทำให้กลายเป็นที่ติฉินนินทาของผู้อื่นว่าตระกูลหน้าหรันเห็นตระกูลเซียวตกต่ำไม่อยากเกี่ยวดองด้วยจึงตบัดสัตว์ไม่ปฏิบัติตามคำสัญญา วาจาซุบซิบทำนองนี้ทำให้หน้าหรันเจียเดือดดาลเป็นฟืนเป็นไฟทุกวันหากไม่ใช่เพราะขยับตัวไม่ได้เกรงว่าคงลากสังขารที่ใกล้เข้าลงเต็มที่ตะกายขึ้นเทือกเขาม่านเมคานานแล้วสำหรับเรื่องแต่งงานของตระกูลหน้าหรันกับตระกูลเซียวกล่าวตามสัตย์ความจริงหน้าหรันสู้เองก็ไม่เห็นด้วยนักเพราะเซียวเหยียนในตอนนั้นถูกขนานนามว่าเศษสวะให้เขายกบุตรีที่โดดเด่นทั้งรูปโฉมและพรสวรรค์ให้กับเศษสวะคนหนึ่งหน้าหรันสู้ออกจะไม่ค่อยเต็มใจจริงๆ ทว่าตอนนั้นส่วนตอนนั้นจากข่าวที่หน้ารันสู้ได้รับมาเวลานี้บุตรคนเล็กของตระกูลเซียวไม่เพียวหลุดพ้นจากฉายาเศษสวะหนำซ้ำระดับความเร็วในการฝึกยุทธที่สำแดงออกเรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวกว่าช่วงที่เขาอยู่ในสภาวะสุดยอดเมื่อครั้งยังเด็กเสียอีก เวลานี้ศักยภาพของเซียวเหยียนที่ปรากฏออกมาเพียงพอทำให้หน้ารันสู้ต้องพิจารณาใหม่อย่างไม่ต้องสงสัยแต่ทว่าการกระทำโดยพละการของหน้ารันเหยียนหลานทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในสภาวะเหยียบเย็นปานน้ำแข็งที่นี่ทำให้หน้ารันสู้กระอักกระอ่วนสิ้นดีหากเป็นเช่นนี้ต่อไปดีไม่ดีเขาหน้ารันสู้ไม่เพียงจะสูญเสียบุตรเขยที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดนำซ้ำยังอาจทำให้ตระกูลเซียวอาฆาตแค้นตระกูลหน้ารันเพราะเหตุนี้อีกด้วย เพียงคิดว่าผู้แก่งกล้าคนหนึ่งซึ่งมีโอกาสกลายเป็นมหาราชันยุทธในอนาคตจะมองตระกูลหน้ารันเป็นศัตรูหน้ารันสู้นอกจากประหวั่นใจยิ่งโมโหแทบเต้น เจ้าลูกคนนี้นับวันยิ่งโอหังใหญ่แล้ว ยิ่งคิดยิ่งโมโหหน้ารันสู้พลันกระแทกถ้วยชาในมือกับโต๊ะ น้ำชาหกกระชอกทำเอาหญิงรับใช้ที่ยืนรับคำสั่งอยู่ด้านข้างสะดุ้งโหยงนางรีบเปลี่ยนถ้วยใหม่ให้อย่างระมัดระวัง ท่านพ่อท่านมาสำนักม่านเมฆาไฉนไม่แจ้งให้เยี่ยนเอ๋อทราบขณะหน้ารันสู้ระเบิดโทสะซุ้มเสียงกังวานใสของสตรีพลันดังขึ้นในท้องโถงเงาร่างอ่อนแอนสีขาวนวลเดินออกจากม่านผ้าส่งยิ้มหวานให้หน้ารันสู้ ฮึเจ้ายังเห็นบิดาคนนี้อยู่ในสายตาอีกเหรอข้านึกว่าเจ้ากลายเป็นศิษย์ของหยุนหยุนไปแล้วจะลืมว่าตระกูลหน้ารันคืออะไรเสียอีกและเห็นบุตรีที่งามพริ้วขึ้นทุกวันความฉุนเฉียวในใจของหน้ารันสู้ค่อยเบาบางลงเล็กน้อยเมื่อแค่นเสียงเย็นชา และเห็นสีหน้าบึ้งตึงของหน้ารันสู้หน้ารันเหยียนหลานสายหน้าระอาใจหันไปโบกมือต่อหญิงรับใช้ด้านข้างเป็นเชิงให้ออกไป ท่านพ่อ1 ปีกว่าไม่พบหน้าท่านก็มาถึงก็เอตโรเยี่ยนเอ๋อเดี๋ยวกลับไปครานี้ข้าจะไปฟ้องท่านแม่รอจนหญิงรับใช้ร่าถอยออกไปแล้วหน้ารันเหยียนหลานพันย่นจมูกนั่งลงข้างกายหน้ารันสู้กล่าวเสียงกระเงากระงอน กลับไปงั้นเหรอเจ้ายังกล้ากลับไปอีกเหรอสดับวาจาหน้ารันสู้ยิ้มแสยะเจ้ากล้ากลับไปดูว่าท่านปู่จะตีเจ้าจนหักขาหักมันหรือไม่ เบะปากนิดหนึ่งหน้ารันเหยียนหลานที่ตระหนักแก่ใจย่อมกระจ่างความในของหน้ารันสู้ เจ้าคงรู้จุดประสงค์ที่ข้ามาที่นี่กระมัง ซดน้ำชาคำหนึ่งหน้ารันสู้ปั้นหน้าเข่งขึง เรื่องที่ข้ายกเลิกสัญญาการแต่งงานใช่หรือไม่ มือเรียวสวยม้วนปลอยผมเล่นหน้ารันเหยียนหลานถามยิ้มยิ้ม และเห็นท่าทางเฉยเมยของหน้ารันเหยียนหลานหน้ารันสู้พันฉุนกึกฝ่ามือทบโต๊ะดังสนั่น การแต่งงานเป็นท่านปู่เจ้าทำสัญญาด้วยตัวเองในปีนั้นเป็นผู้ใดให้เจ้าไปยกเลิก นั่นเป็นเรื่องงานแต่งของข้าข้าไม่มีทางแต่งกับเขาตามเจตจำนงของพวกท่านแน่เรื่องของข้าข้าขอตัดสินใจเองข้าไม่สนว่าใครเป็นคนทำสัญญาข้าเพียงทราบว่าในหนังสือสัญญานั้นคนที่ออกเรียกคือข้าไม่ใช่ท่านปู่คนที่ออกเรือนนะครับคือข้าไม่ใช่ท่านปู่ เอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาหน้ารันเหยียนหลานไม่สบอารมณ์เช่นกันนางซึ่งมีนิสัยรักอิสระรังเกียจอย่างยิ่งที่จะต้องเดินตามเส้นทางที่ผู้อื่นกำหนดถึงแม้คนผู้นี้จะเป็นญาติผู้ใหญ่ของนางก็ตาม เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้เจ้าก็แค่รู้สึกว่าเสียวเหยียนเป็นเศษสวะไม่คู่ควรกับเจ้าใช่หรือไม่แต่เวลานี้ผู้อื่นมีพลังฝีมือไม่ด้อยกว่าเจ้าแล้วด้วยฐานะของเจ้าในสำนักม่านเมคาคงได้รับข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนระดับพลังฝีมือของเขาแล้วกระมังหน้ารันสู้กล่าวเสียงขุ่นหน้ารันเหยียนหลานมุ่นคิ้วนิดหนึ่งภาพหนุ่มน้อยผู้ดื้อรั้นคนนั้นปรากฏขึ้นในห้วงสมองเม้มริมฝีปากแดงก่อนเอ่ยชืดๆได้ยินข่าวเกี่ยวกับเขามาบ้างก็จริงคิดไม่ถึงเขาถึงกับหลุดพ้นฉายาเศษสวะได้นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ เหลือเชื่องั้นเหรอแค่คำว่าเหลือเชื่อก็ใช้ได้แล้วเหรอท่านปู่เจ้ามีคำสั่งลงมาให้เจ้าหาเวลาไปที่เมืองอู่ฐานเที่ยวหนึ่งจะดีมากถ้าเอ่ยขอโทษสักคำให้สถานการณ์ตึงเครียดนี้คลี่คลายลงหน้ารันสู้กล่าวขอโทษงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกสดับวาจาหน้ารันเหยียนหลานเลิกคิ้วสูงโพลงปฏิเสธในทันควันแม้เขาไม่ใช่เศษสวะอีกแล้วแต่ข้าหน้ารันเหยียนหลานยังคงไม่แต่งให้เขายิ่งไม่ต้องพูดถึงจะให้ข้าไปขอโทษอันใดพวกท่านยินดีเช่นนั้นก็ไปเองอย่างไรข้าก็ไม่ไปเมืองอู่ฐานอีก ไหนเลยมีทางให้เจ้าบายเบียง ปัญหาที่เจ้าก่อขึ้น เจ้าต้องเป็นคนไปแก้ เห็นหน้ารันเหยียนหลานปฏิเสธเสียงแข็ง หน้ารันสู้พันตะคอกเสียงเข้ม ข้าไม่ไป ปั้นหน้าเย็นชาหน้ารันเหยียนหลานเชิดค้างขาวผ่อง บนพวงแก้มมีเขารอยถือดีติดตัวมาตั้งแต่เกิด เซียวเหยียนนั่นไม่ใช่เก่งกาจนักเหรอ ในเมื่อปีนั้นกล้าตกลงเรื่องนัดหมาย3 ปี เช่นนั้นข้าหน้ารันเหยียนหลานก็จะรอเขามาท้าดวลที่สำนักม่านเมคา ถ้าข้าพ่ายแพ้ต่อเขาเป็นบ่าวเป็นทาสก็แล้วแต่เขาจะบัญชา ไม่เช่นนั้นหมายให้ข้าขอโทษเหรอ ไม่มีวัน บัดซบ หากนัดหมาย3 ปี เจ้าเกิดแพ้ขึ้นมา ถึงตอนนั้นเป็นบ่าวเป็นทาสเมียนั่นใหญ่มิใช่พาเอาตระกูลหน้ารันอับอายขายหน้าไปด้วยเหรอ หน้ารันสู้ตะคอก ผู้ใดว่าข้าจะแพ้ให้เขา ต่อให้เขาฟื้นฟูพรสวรรค์ แต่ข้าหน้ารันเหยียนหลาน มีหรือมีอันใดที่ด้อยกว่าหนำซ้ำเคล็ดวิชาชั้นสูงในสำนักม่านเมคาไม่เพียงมากมายสุดขนานับ ทักษะยุทธชั้นสูงยังยิ่งมีเต็มกรุ ไหนเลยจะมีโอสถวิเศษที่ท่านปู่กูเหอราชาโอสถช่วยหลอมกันให้ข้า สิ่งเหล่านี้นายน้อยตระกูลเล็กๆอย่างเขาหรือก็มีเช่นกัน เดี๋ยวนะ สิ่งเหล่านี้นายน้อยตระกูลเล็กๆอย่างเขาหรือก็มีเช่นกัน กล่าวอย่างไม่เกรงใจลำพังแค่เสาะหาเคล็ดวิชาปราณยุทธขั้นสูง ก็ทำให้เขาสิ้นเปลืองเวลานับ10 ปีแล้ว ถูกหน้ารันสู้ปรามาสหน้ารันเหยียนหลานพลันเสมือนแม่แมวถูกเหยียบหาง นางชิงชังที่สุดก็คือถูกนำไปเปรียบเทียบกับเจ้าเศษสวาที่ตนสุดแสนจะดูแคลนคนนั้น โดนบุตรสตรีโวยวายใส่หน้า หน้ารันสู้โกรธจัดจนเขากระดกลุกพวดงือขึ้นเงื้อฝ่ามือหมายตบหน้าหน้ารันเหยียนหลาน พี่หน้าหลันท่านอย่าได้กระทำการเหลวไหล และเห็นกิริยาของหน้ารันสู้เงาร่างสีขาวสายหนึ่งรีบถลันเข้ามาขวางหน้าหน้ารันเหยียนหลาน เกอเย่เจ้ามันตัวบัดซบฟังว่าคราวก่อนไปบ้านตระกูลเซียวเป็นเจ้าไปกับเหยียนหลานงั้นเหรอและเห็นเงาคนที่ขวางอยู่เบื้องหน้าหน้ารันสู้โกรธจนไฟลุก เกอเย่ยิ้มกระอักกระอ่วน นี่เป็นเจตนารมณ์ของท่านเจ้าสำนักข้าเองก็จนปัญญา ยุนยุนนางต้องการอะไรถึงกับปล่อยให้เหยียนหลานไปกระทำเรื่องโน่เขาเช่นนี้ถ้า3 ปีให้หลังเซียวเหยียนเอาชนะเหยียนหลานได้จริงนางใหญ่มิใช่ต้องไปเป็นบ่าวเป็นทาสให้ผู้อื่นแล้วเหรอได้ยินคำว่าเจ้าสำนักหน้าหรันสู้ค่อยระงับโทสะลงบ้างทว่าในน้ำเสียงยังคงเจือความขุ่นเคืองไม่น้อยเพราะไม่ว่าใครจู่ๆสูญเสียบุตรเขยที่มีศักยภาพสูงล้ำขณะเดียวกันยังเพิ่มศัตรูที่ศักยภาพสูงล้ำขึ้นมาอีกคนหนึ่งอารมณ์ย่อมไม่ดีไปถึงไหน ฮ่าฮ่าฮ่าพี่หน้ารันอย่าเพิ่งร้อนใจเรื่องนี้ทำก็แล้วทำไป ตอนนี้พูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ อีกอย่างถึงท่านให้เหยียนหลานไปขอโทษ ก็ยากไปซ่อมแซมความสัมพันธ์ของสองตระกูลได้ แล้วยายต้องหาเรื่องใส่ตัว ส่วนเรื่องนัดหมาย3 ปี ท่านวางใจได้ ท่านเจ้าสำนักระยะนี้ได้ลงเขาด้วยตัวเอง ช่วยเหยียนหลานตระเตรียมวัตถุดิบชนิดสุดท้าย ซึ่งระบุในสูตรยา ขอเพียงถึงตอนนั้นผู้อาวุโสกูเหอกลั่นโอสถพิเศษออกมาได้เตียวเหยียนนั้นย่อมไม่มีทางไล่ทันเหยียนหลานเด็ดขาด และเมื่อถึงวันนั้น ขอเพียงเหยียนหลานยั้งมือไว้ไมตรีสักนิด ก็น่าจะพอสลายเพลิงโทสะในใจเขาได้บ้าง เกอเย่แจกแจงด้วยรอยยิ้ม สูตรยาอะไร มีสรรพคุณที่วิเศษปานนี้ มุ่นคิ้วนิดหนึ่ง น่ารันสู้เอ่ยถาม ฮ่าฮ่าฮ่านี่กลับมิอาจแถลงไข สูตรยานี้เป็นผู้อาวุโสกูเหอ พบเจอเข้าโดยบังเอิญในป่าลึกเมื่อปีที่แล้ว คิดว่าคงเป็นคนรุ่นก่อนทิ้งเอาไว้ ส่วนฤทธิ์ยา ถึงตอนนั้นท่านจะทราบเอง เกอเย่กล่าวรับลมคมใน เห็นเกอเย่ไม่ยอมเปิดเผยหน้ารันสู้โบกมือด้วยความรำคาญ แลเลยไปทางหน้ารันเหยียนหลานที่ยังคงปั้นหน้าดึงดันทางด้านหลังเกอเย่ ได้แต่ขยี้เท้าด้วยความจนใจ ตวัดเสียงห้วนๆ ช่างเถอะ คร้านจะยุ่งด้วย ถึงตอนนั้นเกิดแพ้ขึ้นมา ต้องไปเป็นหญิงรับใช้ คอยอุ่นเตียงให้ผู้อื่น อย่าได้บอกว่าเจ้าเป็นคนของตระกูลหน้าหลัน ข้ายังไม่อยากขายหน้า จบคำก้าวสวบๆออกจากโถงไปด้วยใบหน้าขุ่นขึง มองส่งเงาหลังจนลับตาเกอเย่ยามนี้ค่อยผ่อนลมหายใจโล่งอก หันไปทางหน้าหรันเหยียนหลานที่สีหน้าอ่อนใจเช่นกัน จึงกล่าว คิดไม่ถึงจริงๆ เจ้าหนุ่มน้อยตระกูลเซียวคนนั้น จะตะกายขึ้นมาได้จริงๆ ตะกายก็ตะกายไปสิ หน้าหรันเหยียนหลานทรุดนั่งบนเก้าอี้ กล่าวอย่างไม่สะทกสะท้าน เหยียนหลาน เจ้ามั่นใจว่าจะเอาชนะเขาได้เหรอ ชั่งใจเล็กน้อย เกอเย่พันผงถาม ท่านอาเกอ ฉันไหนแม้แต่ท่านยังคิดว่าข้าจะสู้เจ้าเศษสว่างนั่นไม่ได้ล่ะ สดับวาจา หน้าหรันเหยียนหลานพันฉุนขึ้นมา ส่ายหน้ายิ้มขื่นเกอเย่พึมพำ ข้ามักรู้สึกว่าเจ้าหนุ่มนั่นค่อนข้างแปลกประหลาด มือของหน้ารันเหยียนหลานที่กำลังยกถ้วยชานั้นบีบแน่นขึ้น ดวงตาจับจ้องน้ำชาสีเขียวอ่อนนึกในใจ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะสามารถตะกายขึ้นมาถึงศีรษะเราคุณหนูหน้าหลันได้ ยังเหลือเวลาอีก1 ปี ข้าจะคอยดูว่าจากนักยุทธ3 ดาว เจ้าจะตะกายถึงระดับใด ข้าหน้าหรันเหยียนหลาน จะรอเจ้าอยู่ที่สำนักม่านเมคา แน่จริงก็มาตามนัดได้เลย กลางนภามนเสี้ยวจันทร์วงหนึ่งลอยคว้างเดียวดาย แสงสีเงิน ยามสลัวราง สาดทั่วพระสุธา กลางป่าเล็กมืดมิดกองไฟกองหนึ่งเต้นระริกอย่างอ่อนช้อย ความรู้สึกสดใหม่แห่งการเริ่มต้นจืดจางไปกับการร้อนแรงอันโดดเดี่ยว ความครุ่นคะนึงระลอกหนึ่ง ปีนป่ายขึ้นในใจของหนุ่มน้อย เซียวเหยียนใส่ฟืนดุ้นหนึ่งลงไปทำให้กองไฟสว่างขึ้นมา เขายกมือเท้าคางเอ่ยถามเฉยเหนื่อย อาจารย์ ตกลงเราจะไปที่ไหนกันแน่เนี่ย เทือกเขาสัตว์อสูรไงล่ะ ซุ้มเสียงชราภาพดังขึ้นจากในแหวน ใกล้ๆเมืองอูฐานก็มีทางเข้าเทือกเขาสัตว์อสูรไม่ใช่เหรอ ไฉนต้องถ่อมาถึงที่นี่ ตรงนี้คือภาคตะวันออกของเทือกเขาสัตว์อสูรตัดผ่านจากตรงนี้เข้าไปสามารถบรรลุถึงทะเลทรายกาเกอร์เอ๋อได้โดยตรงและที่นั่นก็คือจุดหมายปลายทางสำหรับการฝึกวิชาของเราเย่าเรายิ้มกล่าว ตัดผ่านเทือกเขาสัตว์อสูรเหรอสแยะมุมปากเซียวเหยียนหัวเราะแห้งๆด้วยพลังฝีมือของข้าในตอนนี้เพียงรับมือได้แค่สัตว์อสูรระดับหนึ่งที่อ่อนไหวเท่านั้นอย่างดีก็ได้แค่เดินอ้อมรอบนอกคิดจะตัดผ่านโดยตรงเกรงว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นี่ ตกอยู่ในดงอันตรายพลังแฝงจึงจะสามารถปะทุได้เย่าเหลาเอ่ยชื่อข้าวางแผนให้เจ้าขึ้นสู่ระดับคุรุยุทธขณะอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูร เช่นนั้นการฝึกในช่วงนี้ของข้ามิใช่ต้องใช้ชีวิตในเทือกเขาสัตว์อสูรตลอดเลยเหรอสดับวาจาเซียวเหยียนพลันปั้นหน้าขมขื่น กำหนดเวลาที่ข้าตั้งก็คือ1 ปีอีกครึ่งปีที่เหลือเจ้าต้องไปฝึกต่อที่ทะเลทรายกาเกอร์เอ๋อ ทะเลทรายทาเกอร์เอ๋องั้นเหรอพึมพำสองสามคำเซียวเหยียนส่ายหน้าอ่อนใจช่างเถอะอย่างไรข้างกายก็มีเย่าเหลาคุ้มครองอยู่เขาคงไม่ปล่อยให้เขาถูกสัตว์อสูรจับกินกระมังเซียวเหยียนลูบคางเลียปากยิ้มกลิ่มพลางกล่าวอาจารย์แล้ว ทักษะยุทธชั้นดินล่ะ เจ้าเด็กคนนี้วันทั้งวันเอาแต่พูดถึงเรื่องนี้ไม่เบื่อบ้างหรือไงได้ยินเซียวเหยียนเอ่ยถามเรื่องนี้ซ้ำซากเย่าเหลาหัวเราะไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออกเขาอดจะส่ายหน้าระอาใจไม่ได้นิ่งไปเล็กน้อยค่อยกล่าวว่า เดี๋ยวเข้าเทือกเขาสัตว์อสูรแล้วค่อยสอนทักษะยุทธชั้นดินให้เจ้าข้างนอกผู้คนควักไขว่เกิดถูกผู้คนอื่นเห็นเข้าจะยุ่งยากกันไปใหญ่ ฟังว่าจะเลื่อนเวลาออกไปอีกหลายวันเซียวเหยียนได้แต่พยักหน้าอย่างห่อเหี่ยว ดูทำท่าเข้าหรือเจ้ายังไม่เข้าใจคำว่าโลภมากเคี้ยวไม่แหลกเหรอฝ่ามือดูดกับฝ่ามือพัดไฟของเจ้าฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้วก็จริงแต่แปรสุดยอดพิฆาตกลับยังคำได้แค่ปลายขนเท่านั้นและเห็นท่าทางห่อเหี่ยวของเซียวเหยียนเย่าเหลาอดดุไม่ได้ คำได้แค่ปลายขนเหรอเป็นไปได้อย่างไรคราวก่อนจัดการเจ้าเจียเลี่ยเอ้าแปรสุดยอดพิฆาตที่ข้าใช้ออกมาทำให้แขนมันหักด้วยซ้ำสดับวาจาเซียวเหยียนบ่นงึมงำอย่างไม่ยอมแพ้ มีผิดเจ้าทำแขนมันหักก็จริงแต่ตอนนั้นเจ้าเองก็ชาไปทั้งขาไม่ใช่เหรอหากไม่ใช่เพราะเจ้านั่นไม่มีการป้องกันอะไรเจ้า กับมันก็ต้องสาหัสทั้งคู่แล้วเย่าเหลาแค่นเสียง พลังโจมตีของแปดสุดยอดพิฆาตสามารถเทียบชั้นได้กับทักษะยุทธชั้นดินหากฝึกฝนอย่างเหมาะสมใครจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าตนเอง2หรือ3ดาวมิใช่เรื่องยากเย็นแต่ในมือเจ้าในตอนนี้เจอกับคู่ต่อสู้ที่ระดับฝีมือเท่ากันผลก็คือพังทั้งคู่เซียวเหยียนอึ้งงันพลันมุ่นคิ้วอย่างหนักและครุ่นคิดอย่างหนักคำแนะนำเกี่ยวกับแปดสุดยอดพิฆาตขณะเย่าเหลาถ่ายเททักษะยุทธในวันนั้นผุดขึ้นมาในหัว แปดสุดยอดพิฆาตทักษะยุทธชั้นนินขั้นสูงทักษะยุทธแนวจู่โจมระยะประชิดสร้างชื่อจากพลังโจมตีที่รุนแรงเมื่อฝึกสำเร็จการจู่โจมจะแฝงพลังปาน8ชั้นซ้อนอานุภาพเทียบเท่าทักษะยุทธชั้นดินขั้นต้น พลังปานชั้น8พลังปาน8ชั้นซ้อนเป็นการสะสมทีละชั้นในระหว่างที่เจ้าฝึกเจ้าคิดว่าตอนนี้ตัวเองยึดกุมได้แล้วกี่ชั้น <laughs> ดูเหมือนนอกจากพลังปานที่เป็นเปลือกนอกนั่นพลังปานภายในแทบไม่มีเลยเย่าเหลาเอ่ยเรียบๆหากเจ้าสามารถแฝงกำลังภายในขุมหนึ่งไว้ภายใต้กำลังภายนอกได้วันที่ต่อสู้กับเจียเลี่ยเอ้าย่อมทำให้เขาหมดปัญญารับมือไหนเลยต้องสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงปานนั้น กำลังภายในต้องทำอย่างไรถึงจะฝึกออกมาได้สีหน้าเคร่งขรึมของเซียวเหยียนเริ่มให้ความสำคัญกับปัญหาซึ่งตนละเลยตลอดมา แปดสุดยอดพิฆาตที่เจ้าเคยใช้เป็นเพียงการโจมตีด้วยพลังล้วนๆปราศจากทักษะแม้แต่นิดเดียวเมื่อก่อนข้าไม่เคยพูดถึง 1. เพราะพลังฝีมือของเจ้ายังอ่อนหัด 2. เพราะเจ้าไม่เคยค้นพบด้วยตนเองเซียวเหยียนเกาศีรษะขัดเขินเขาไม่เคยไปขบคิดถึงปัญหาเรื่องกำลังภายในจริงๆเพราะลำพังอานุภาพอันรุนแรงของแปดสุดยอดพิฆาตที่เห็นเพียงเปลือกนอกนั่นก็สร้างความพึงพอใจแก่เขามากแล้ว หลับตาตั้งสมาธิ เย่าเหลาสั่งเสียงห้วนทำให้เซียวเหยียนรีบขัดสมาธิในท่าฝึกยาน ข้างกองไฟหนุ่มน้อยค่อยๆหลับตารอบกายเปลี่ยนเป็นเงียบสงัดมีเพียงเสียงฟืนไฟแตกปะทุและเสียงร้องของแมลงหลังความเงียบงันยาวนานเซียวเหยียนที่หลับตาพลันลืมตาโผล่มุ่นคิ้วนิดๆคบคิดคำพูดที่สนทนากับเย่าเหลาในใจนิ่งคิดได้พักใหญ่หัวคิ้วเซียวเหยียนค่อยคลี่คลายผงกศีรษะนิดนึงกำหมัดแน่นเหนือหมัดแผ่ซ่านด้วยปราณยุทธสีเหลืองอ่อนหลังนิ่งงันเล็กน้อยพลันต่อยใส่ต้นไม้ยักษ์ข้างตัวเต็มแรงพร้อมเสียงตวาดต่ำๆแปดสุดยอดพิฆาตเปรี้ยงหนึ่งเสียงดังทึบตำแหน่งที่ชกหมัดลงไปลำต้นไหม้เกรียมเป็นแถบรอยแตกหลายแนวลุกลามจากโพรงเล็กที่เกิดจากกำปั้นโผ เสียงทึบก่อนหน้าเพิ่งจางหายเสียงที่ทุ้มต่ำยิ่งกว่าก็ดังขึ้นจากกลางลำต้น แรก พลังปานถูกเซียวเหยียนส่งเข้าส่วนลึกของลำต้นพลิกตาถัดมาระเบิดแตกจากภายในลำต้นไม้ขนาดมหึมาเปลี่ยนเป็น4เสียง5เสียงภายใต้การทำลายล้างของกำลังภายในขุมนี้ กำลังภายในที่แข็งแกร่งมากและเห็นกำลังพลังทำลายทวีคูณขึ้นหลายเท่าเซียวเหยียนตกใจจนตะลึงตาค้างแม้กล่าวว่าพลังปานภายในขุมนี้เผาผลาญปราณยุทธในกายถึง1 ใน 3แต่ประสิทธิผลที่ได้ชัดเจนนี้เป็นอัตราส่วนเท่ากับการเผาผลาญของปราณยุทธ แต่สุดยอดพิฆาตที่แฝงกำลังภายในเช่นนี้ต่างหากถึงจะสมกับคำว่าเทียบเท่าทักษะยุทธชั้นดินถอนเก็บกำปั้นช้าๆเซียวเหยียนอุทานอัศจรรย์ใจ ไม่เลวไม่เลวครั้งแรกก็สามารถใช้ออกด้วยกำลังภายในได้แล้วทว่ายังแลดูติดขัดช่วงระเบิดกำลังภายในล่าช้าเกินไปถ้าคู่ต่อสู้ญาณสัมผัสฉับไวก็สามารถสลายกำลังภายในที่เจ้ายังไม่ทันระเบิดออกมาได้เย่าเหลาเอ่ยชมก่อนตามด้วยกล่าวเสริมสิ่งที่บกพร่อง <laughs> ไม่เป็นไรนี่แค่ครั้งแรกเท่านั้นขอเพียงเพิ่มการฝึกฝนข้าเชื่อว่าจะควบคุมเวลาในการระเบิดกำลังภายในได้ดังใจนึกแน่เลย การรัวหมัดซ้ำๆอย่างฮึกเหิมคึกคักและการทะลุทะลวงกำลังภายในสำเร็จทำให้พลังการต่อสู้ของเซียวเหยียนพุ่งพรวดในพริบตาขณะเดียวกันยังทำให้เซียวเหยียนเต็มไปด้วยความมั่นใจและความลิงโลดผงกศีรษะขึ้นลงเย่าเหลาชั่งใจเล็กน้อยค่อยกล่าว เคล็ดวิชาเผาไหม้นี้แม้มหัศจรรย์ตรงที่สามารถวิวัฒนาการได้แต่ระดับชั้นแรกเริ่มออกจะต่ำต้อยเกินไปปรายุทธที่หมุนเวียนอยู่ในร่างเจ้าตอนนี้อย่างมากก็ช่วยให้เจ้าใช้ออกด้วยกำลังภายในเพียงไม่กี่ครั้งดังนั้นต่อไปหากต่อสู้กับใครต้องเผด็จศึกในหนึ่งท่าโจมตีซึ่งแปดสุดยอดพิฆาตนี้เดิมทีก็เป็นทักษะยุทธสังหารระดับสายฟ้าแลบชนิดหนึ่งอยู่แล้ว เซียวเหยียนพยักหน้าหนักแน่นเขาตระหนักชัดในจุดอ่อนของตนเองเช่นกันนั่นก็คือไม่อาจยืดเยื้อหากไม่สามารถจัดการคู่ต่อสู้ได้ก่อนปราณยุทธเหือดแห้งเช่นนั้นผู้ปราชัยก็คือตนเอง เห็นทีต้องคิดหาวิธียกระดับความเร็วในการฝึกปราณยุทธของเจ้าแล้วหลังเข้าสู่เทือกเขาสัตว์อสูรข้าจะนำทางให้เจ้าไปเสาะค้นหาสมุนไพรที่หายากที่ต้องใช้สำหรับกันโอสถเจ้าในตอนนี้นอกจากจะพึ่งพาพรสวรรค์ยังต้องมีโอสถสนับสนุนเย่าเหลากล่าวเสียงขรึมเซียวเหยียนแย้มยิ้มพลันเลิกคิ้วหน้ารันเหยียนหลานก็คงใช้วิธีเช่นนี้กระมัง แล้วอย่างไรทั่วทั้งจักรวรรดิเจียมาหรือมีแค่เจ้า กูเหอที่เก่งอยู่คนเดียวงั้นเหรอในสายตาข้าเขายังเทียบไม่ได้แม้แต่รมเหม็นด้วยซ้ำคนที่จะเปรียบวิชาปรุงยากับข้าเหรอบนมหาพิภพโต้ฉีนี้ยังนับได้ไม่ถึง5 คนเย่าเหลาเอ่ยชืดๆน้ำเสียงราบเรียบเจือลอยถือดีอย่างยากจะอำพรางเซียวเหยียนถูจมูกยิ่งพิศวงในฐานะของเย่าเหลามากขึ้น อ้อแบกเจ้าสิ่งนี้เอาไว้ต่อไปแม้แต่ยามนอนก็ห้ามเอามันลง เย่าเหลานิ่งไปครู่หนึ่งวัตถุสีดำท่อนยักษ์พลันลอยวืดออกมาจากแหวนโบราณก่อนตกกระแทกพื้นดังโคมเศษดินตลบฟุ้ง เสี่ยวเหยียนตะลึงมองวัตถุสีดำตรงหน้าซึ่งมีขนาดเท่ากับความสูงของตนเหงื่อเย็นผุดซึมเหนือหน้าผากกลืนน้ำลายก่อนกล่าวนี่ใช้ทำอะไร เจ้าสิ่งนี้สร้างขึ้นจากเหล็กดำเปลวอุกกาบาตทั้งมหาพิภพเกรงว่ามีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นมันไม่เพียงแข็งแกร่งที่สุดยังหนักอึ้งสุดเปรียบที่สำคัญก็คือมันมีประสิทธิภาพมหัศจรรย์ที่สามารถบังคับควบคุมปราณยุทธหากเจ้าสามารถปรับตัวเข้ากับการกดดันของมันได้เช่นนั้นต่อไปขณะประมือกับใครนำมันวางลงพริบตาที่เป็นอิสระจากมันพลังฝีมือของเจ้าจะทำให้ทุกผู้คนสถานสะเทือนเย่าเหลากล่าวยิ้มยิ้มพันเสริมอีกว่านอกจากนั้นทักษะยุทธที่ข้าจะสอนเจ้าในภายภาคหน้าก็เกี่ยวข้องกับเจ้าสิ่งนี้เช่นกันเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 14 นะครับโอ้โห ก็เป็นที่รู้กันในสิ่งดำๆนั่นก็คือสิ่งดำๆนั่นแหละครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ